สวัสดียามเช้านะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะเราทริปของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของภูเขากันต่อนะครับ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นจากทะเลแล้วก็ลงเกาะเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับเรามีไกด์นะครับ มีคนขับรถส่วนตัวนะครับผมซึ่งเป็นนักศึกษาจากอินโดนีเซียเก่านะครับ ที่เคยมาฝึกงานนะครับที่โรงเรียนนะครับ ก็วันนี้อาสามาเป็นคนขับรถ แล้วก็เป็นผู้นำเที่ยวที่เราจะไปพิชิต ยอดเขากันนะครับที่เดียงนะครับผม
Hello. Good morning everyone. Let's go to Dieng.
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการฟินทุกทริป ซึ่ง EP นี้เรายังคงอยู่ใน Super Trip ชวากลางและชวาตะวันตก และ EP นี้เราจะพาท่านผู้ชมตระเวนในชวากลางเมืองโวโนโซโบ ซึ่งบรรยากาศข้างทางที่เราเดินทางนั้นก็จะผ่านภูเขาไฟที่มีความสวยงาม และก็เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟsumbing และภูเขาไฟ sindoro ทักทายท่านผู้ชมนะครับ ภาพด้านหลังนั้นก็คือวิวของภูเขาไฟ sindoro นะครับ และอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นภูเขาไฟsumbing นะครับ ซึ่งที่นี่นั้นตั้งอยู่ระหว่าง2ภูเขาไฟนั่นเองนะครับ จึงทำให้ภูมิทัศน์ที่นี่นั้นมีความสวยงามนะครับผมสถานที่ที่นี่นั้นเคยเป็นสถานที่ไวรัลในช่วงของการละหมาดอีดในช่วงของ อีดุลอัฎฮาที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าคนมาละหมาดที่นี่กันเยอะมากนะครับ เพราะ วิวข้างหลัง ที่เราเห็นนั่นเองนะครับ ลองดูตามรูปถ่ายหรือว่าตาม Instagram หลายๆ คนที่เขาลงกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ คนจากหลาย ๆ พื้นที่ก็ยังมาแม้แต่มาเลเซียก็ยังมาละหมาดที่นี่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ไวรัลนะครับในช่วงนั้นนะครับ เสร็จจากlapangan gurung เราก็ออกเดินทางเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแวะหาอะไรทานรองท้อง และจิบน้ำจิบกาแฟก่อนนะครับ นะครับขณะนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ ที่อยู่ใกล้กับ ภูเขาไฟ sindoro นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นจุดแวะพักนะครับสำหรับนักเดินทางต่างๆนะครับ ที่มาจาก ที่อื่นที่เดินทางไกลที่อยากจะพักผ่อนที่นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็หรืออาจจะแวะพักเฉยๆนะครับ ทานกาแฟก่อนนะครับ ก่อนที่เดินทางไปยัง wonosobo นะครับ ซึ่งเมือง wonosobo นั้นก็จะเห็นอยู่ใกล้ๆนะครับ เมืองที่เห็นไกลๆเล็กๆตรงนั้นเลยนะครับผม นะครับ ก็นั่นคือ wonosobo นะครับ
และสถานที่เราจะเดินทางต่อนั้นก็คือสวิตฟันจาฟาหรือสวิตเซอร์แลนด์แห่งเกาะชวานั่นเอง
ขณะนี้เราอยู่ที่telaga menjer นะครับ ซึ่งเราอยู่ที่เมือง wonosobo นะครับ แล้วก็ขณะนี้ในส่วนของอ่างเก็บน้ำเนี่ยที่อยู่ในที่แห่งนี้นั้นถือว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญนะครับของ เรื่องของภูมิศาสตร์นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเคยเป็นปล่องภูเขาไฟที่เคยปะทุมาก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนั้นที่มีอยู่นั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับ เพราะว่า ในส่วนของอ่างเก็บน้ำนี้ก็ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ นั่นก็คือปริมาณ 9 เมกะวัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับสำหรับtelaga menjer นะครับผม
บรรยากาศช่วงวันเอกราชเรายังคงเห็นผู้คนยังเฉลิมฉลองและประดับธงแดงขาว รวมถึงกิจกรรมการเดินขบวนพาเหรดในวันเอกราชของอินโดนีเซีย
Assalamualaikum. อะไรครับ ก็วันนี้เดินเข้ามาในป่าดู วิถีชีวิตชาวบ้านเขานะครับ ก็เช้าๆ ก็มีคนเข้าสวนแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามากรีดยางไหมแต่ไม่มีต้นยางนะครับท่านผู้ชม และก็ที่นี่นั้นก็ปลูกทุเรียนด้วยนะฮะ เนี่ยต้นทุเรียนนะฮะ หมอนทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
เราลองเดินชมหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่ากาลิวีโรในโวโนโซโบ เนื่องจากผมเองเนี่ยก็ได้โอกาสมาพักที่บ้านน้องที่มาฝึกงานที่ไทยเนี่ยและก็บรรยากาศที่นี่นั้นสงบผู้คนก็เป็นมิตรแถมอากาศดีมากเพียง 18-20 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ถือเป็นเกียรติมากนะครับท่านผู้ชมที่ได้ถูกเชิญชวนมาพักที่บ้านของน้องเขานะครับที่หมู่บ้านกาลิวีโร
เช้าๆนะครับซาลาเปาก็มาเสิร์ฟนะฮะ
เสร็จจากที่นี่เรานั่งรถวนรอบชุมชนนะครับพร้อมกับหาอาหารเช้าทานกันวนไปวนมานะครับเราก็ออกไปจากหมู่บ้านพอสมควร
ไกด์ของเรานะครับดูนะฮะขับรถ ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ
เราส่งท้ายกับภาพบรรยากาศพ่อค้าที่กำลังขายบะโซบาการหรือลูกชิ้นปิ้งที่นี่นะครับรวมไปถึงภาพกิจกรรมขบวนพาเหรดที่มีการเฉลิมฉลองในวันเอกราชของประเทศอินโดนีเซียของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ว่ามีความสนุกสนานแค่ไหนก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับและ EP หน้านะครับเราจะเดินทางไปที่ไหนต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับผมขอบคุณครับ
Semua pengguna jalan.